โรงเรียนวัดศรีมงคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1ขอนำเสนอ การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับดวงดาวที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนวัดศรีมงคลตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลปากพูน อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 163 คน จำนวนครูและบุคลากรรวม 13 คน บริหารงานโดย นางสาวดวงดาวเสียไหม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีมงคล โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับ เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดศรีมงคลได้ดำเนินการยกระดับทุกกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อเพื่อขอรับการประเมินในระดับ 3 ดาว โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโครงการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพท โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพท และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่เช่นแผ่นพับวารสารหนังสือและอื่นๆ ผลการดำเนินงานโรงเรียนสพทระดับ 3 ดาว 1. โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง 2. โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารครูบุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท 3. โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม โรงเรียนจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรมทุกปี นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และได้ฝึกปฏิบัติจริงผ่านการจัดทำโครงงานคุณธรรม และการปฏิบัติกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้บรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ ความมีวินัย คุณธรรมอัตลักษณ์ความรับผิดชอบ คุณธรรมอัตลักษณ์ ความกตัญญู คุณธรรมอัตลักษณ์ ความซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมอัตลักษณ์ จิตอาสา 4. โรงเรียนจัดกิจกรรม คืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ระดมสมองกิจกรรมวิเคราะห์สภาพปัญหาของแต่ละห้องเรียน ปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา นักเรียนแต่ละห้องเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ยกย่องชมเชยนักเรียนเรียนดีมีคุณธรรม 5. นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท ซึ่งส่งผลให้นักเรียน เป็นเด็กดีมีวินัย หัวใจซื่อสัตย์ เคร่งครัดความรับผิดชอบ รอบคอบพอเพียง พร้อมเพรียงกตัญญู รู้คุณค่าแห่งตน คนจิตอาสา ต้นกล้าความดี 1. รางวัลระดับคุณภาพดีมากในการประกวดกิจกรรมสื่อภาพยนตร์สั้น กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริตปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นป .1 ถึง 3 ประจำปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 6. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ 7. มีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องเช้านี้ที่เสาธง ชั้นอนุบาล 1-2 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องของหายได้คืน ชั้นอนุบาล 3 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องไหว้สวย วาจาดี มีความกตัญญู ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องมีระเบียบวินัยเด็กดีทำได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องของของใครใครก็หวง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องเด็กดีมีเงินออม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน เรื่องตามรอยพ่ออยู่พอเพียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 8 โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงามปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังปฏิบัติด้านคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม 10 นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท. 11 นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ 1. รางวัลระดับคุณภาพดีมาก ในการประกวดกิจกรรมสื่อภาพยนตร์สั้น กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริตปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นป .1 ถึง 3 ประจำปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 12 ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม 15 กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน 16 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมดของปีที่รับการตรวจสอบ โรงเรียนวัดศรีมงคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ